แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือนได้เฮทั่วประเทศค่ะ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทกางกระเป๋ารอการโอนเงินวันนี้ก็ติดการประชุมนะคะ แล้วก็นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เห็นชอบค่ะ ให้ดำเนินโครงการประกันรายได้พร้อมกับมาตรการคู่ขนานนะคะ อย่างค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็การจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ส่งต่อให้กับนายกรัฐมนตรีที่จะเข้าสู่การประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเป็นประธานกางกระเป๋ารอการโอนเงินจะออกมาในรูปแบบไหนยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้รับการโอนเงินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะทิ้งทวนในโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่นะคะ เตรียมชงเข้านบคแล้วก็เข้าครม.ในลำดับต่อไป เพื่อเรียกขวัญพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า สี่จุดหกเจ็ด ล้านครัวเรือนค่ะซึ่งสำคัญที่สุดก็คือการเทงบประมาณกว่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท พ่วงค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวรับสูงสุด ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน รับสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน และในลำดับต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือจะส่งต่อนะคะให้กับนายกรัฐมนตรีนั่งประชุมนบคแล้วก็คาดว่าในส่วนของการจ่ายเงินค่ะ งวดแรกนัดโอน สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สำหรับเกษตรกรที่เกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ ล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั่งเป็นประธานนะคะ แล้วก็มีกรรมการประกอบด้วยนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย นายกสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทย นายกสมาคมโรงข้าวสีไทย แล้วก็นายกสมาคมส่งเสริมชาวนาไทย และนายกสมาคมชาวนาข้าวไทย พร้อมกับข้าราชการทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์ธกสและก็หน่วยงานทางกระทรวงการคลังเปิดเผยการประชุมนะคะในส่วนของคณะกรรมการนโยบายข้าวแล้วก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่หนึ่งซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมนายจุรินทร์ได้มีการไฟเขียวทิ้งทวนจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสี่กว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนโครงการมาตรการคู่ขนานนะคะและที่สำคัญค่ะหลายคนรอคอยที่สุดคือในส่วนของการช่วยเหลือผ่านโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นการสนับสนุนบริหารจัดการและก็ผ่านการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่เป็นวงเงินกว่า ห้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท โดยโครงการนี้รวมเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาทค่ะคุณผู้ชมซึ่งทั้งนี้นะคะในการประชุมในวันนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าต่อไปจะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือว่านบค ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานต่อไปนายจุรินทร์ได้กล่าวไว้ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะหลังจากที่เกาะติดการประชุมมาอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ Esan Zap ก็จะนำข้อมูลข่าวสารในเรื่องของโครงการทั้งคู่ขนานทั้งประกันรายได้ทั้งค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทเกาะติดในส่วนของทะเบียนเกษตรกรมาฝากพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศยินดีด้วยนะคะคลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ